ที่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 ได้่าังที่ท่านถามถึงเรื่องกองทุนต้องกอบุท่านมากคับผมอย่ากย้ว่าเุาไู้ชเคขอกองทุนดีๆกองทุนโอ้โก็ตรวจไัสามท่านช่วยน่อยท่านแรกท่านนาวตีอ่คเดียวคนเียพยายามพยายามพยายามพยาว่าท่านท่านมาแทนพี่เลยพยายามฝากด้วยคำถามแะ่รเราถามมันมันจมมีคำตอบ คำตอบนั้นที่นี้แทนประชาชนความหมายคือว่ารัฐบาลเป็นประกันอ่ะมันเหมือนบริษัทประกันรัฐบาลไทยจํากัดแต่ว่าเฉพาะเจ็ดส่วนทุกวงแรกอันนี้อันนี้ที่ที่จัดการในตรงนี้ครับส่วนที่สองห้องนี้ทําหน้าที่ในการประสานการใช้อากาศยานเรือรัฐบาลเอาเรือออกมาการที่บินแต่กาเร็วเรือก็แท้กก็แท้ๆเราเลยก็เลยที่พิจารณาไม่ไดเรียนให้มีครับบางทีเนีะถ้าจจะคิดว่าถือว่าคนเจ็บขึ้นเรือเร็วเราขึ้นเรือได้เร็ว แต่ท่านลืมไปว่าเรือมันต้องมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วต้องต่อรถอีกชั่วโมงหนึ่งครับคอนเซปต์เนี้ยผมไปเปลี่ยนคอนเซปต์ที่สนอไปที่ที่หลีเป๊ะนะครับหลีเป๊ะเนี้ยเราไปต,ต่อต่อเรือรอยู่ห่างกันประมาณ5้เมตรผมถามว่าทำไมไม่ใช่ท็อปเตอร์เขาบอกว่าหมอเรือมันอยู่ตรงหน้าฮะยังไงเนี้ยผมเรีกเาายกไปประชาชนไป้ิ่งยงิ่งฟัเป็นนานยิ่งไกลใช่ก็มีเรียกเราต่างเรา ปัทแบบ ites, ออโตเมติกกว่าเป็น ite, ออโตซีพีเมื่อกี่แต่คแบบนปั๊มเนี่ยที่มันเหนื่อยไม่เลยครับอันนี้าาตุลาเป็นร้านีถ้าตอนนี้บอกว่าได้จาประมาณร้ยรนะ้อยแ่วตามตามบรรย้กาศตมคนว้วนคน่อนนนีารื่อ่ ผมเองยังไม่ทราบ100%แต่ผมคาดการณ์นะท่าดการณ์ผมเชื่อว่าน่าจะมีทุกโรงงานอะรับแต่ทุกโรงงานส่วนๆเพราะกระทรวงสาธารณสุขยิ่งช่วงหลังนบ